3 แต้มไม่กี่ลูกอะพี่
เหรอ
เออ ผมงงตอนพี่สลับกันยืนหน้าผมก็งงไอ้เหี้ยสรุปกูยืนคู่ใครวะเนี่ย
พี่
ทำตัวไม่ถูก
เอาวงทำรออะไรเนี่ย
ฮะ เราต้องเปลี่ยนรู้จักเปลี่ยนไปกันเปลี่ยนกันมาไหม
โอ้โห
ผมทำตัวไม่ถูกอะพี่
โอ้โห
ของพี่ไก่ผมต้องสไลด์ช่วยเยอะกว่าของพี่เล้งไงพี่เล้งผมก็งงไอ้เหี้ย
ไปยิงรอใคร
51แล้วมะ
ฮะ ใช่นั่นน่ะสิให้แล้วเหรอ
เออ
ใช่ให้เอ็ดพี่
เมื่อกี้เป็น49สักอย่างเปล่า
โอ้ยเมื่อกี้
45
พี่ได้5 แต้มโอเคแล้วโอเคข้างแต้มแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
ผมไม่ได้เล่น
โอ้สวย
อ่ะ
บุกเลย
แล้วโบ
นี่
ป้ายังไม่เล่นเลย
คุณพ่อน้องชาคินนะครับหลังจากไปส่งน้องกลับบ้านแล้วนะครับ
นี่
อาจารย์เบียร์แล้ววันนี้อาจารย์เบียร์
นี่ปั๊บปั๊บ
โทษอาจารย์เบียร์โทษฮะ อันนี้คนตื่นบอลฮะ
นี่ นี่ปั๊บโอ้โหอ้น
โอ้โหพลิกโอ้โหส่งมังนอก
ไม่มีคนเล่นล่างปั๊บ ไม่โล่งเลย
หลบ
โอ้โหสวย
ไม่มีคนตัดบ้าง
ใช่พี่แม่งโคตรยากเลย ตอนนั้นผมไม่กล้าส่งพี่ไก่น้องแม่งเข้ามาชิดพี่เร็วมาก
มันอยู่ที่โหดเยี่ยมเลยใช่ไหม
ตอนพี่เข้ากลางผมแบบเฮ้ยจะตอนแรกจะ กลัวพี่เจ็บ
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะไม่เป็นไรหรอกเพราะพี่ไม่ขึ้นทันทีหรอกอ่ะ
น้องแม่งปวดมาก
ไม่มันพูดง่ายเวลามันพูดแล้วพี่รู้สึกว่ามันสบายเด็กอ่ะ
ทุกการเมาของคุณเนี่ยมันเข้า
แล้วผมกลัวพี่จะได้แค่จับบอลแล้วขวดแล้วน้องก็ขวดเลย
ทุกการกระทำทุกการเมาของพวกคุณมันเข้าวิดีโอหมดเลยนะครับ
เอาจริงเหรอวะ ที่เราแอบกระซิบนะ
ผมกลัว
ใช้เป็นสำนวนในศาลได้นะครับ
ผมกลัวพี่ไก่เจ็บ
เดี๋ยวให้ ทนายอูมาประกันตัวให้
อ่ะ อุ้ย
โอ้โหสวย
โอ้ยโอ้ยอุ้ยโอนสู้สู้โอนสู้สู้โอ้ยโอนสู้สู้
ไม่ไหวแล้ว
นะ โอ้โห
โอ้โห
ชี้
หลังจากยิงไป3ลูกลง1ลูกนะครับวันนี้ครับ ค่อนข้างใช้โอกาสได้เปลืองทีเดียวครับ
พี่เวียไม่ลงแล้วเหรอพี่
คิดเลย
อุ้ย อุ้ยยากรอดไปเฉย
รอเขายิงนอกอยู่แล้วไม่พี่อ้นไม่คิด
ได้เราต้องเล่นชิ้นนอกกว่านี้
ๆนี่ มันไปแล้วอีกคนสู้ๆ แต่ข้างในเริ่มแน่นแล้วนะ
เริ่มเนียน
ข้างในเริ่มแน่นแล้วนะ แล้วทีมเรารู้สึกข้างในแน่นขึ้นแล้วนะ อุ้ย
เผ็ด
โอ้โหชายภาพมาแล้วชายมาแล้ว โอ้โห
โอ้โหสวย โอ้โห คุณพ่อน้องชาคินนะครับสุดยอดครับ
ชายไม่หล่อจริงๆอ่ะ เอาโอ้โหได้เลยนี่
พี่ชายหาดซ้ายไม่เหรอพี่
พี่ถนัดซ้าย
ผมเห็นเขาชอบปล่อย
พี่ถนัด
floater มือซ้าย
เขาถนัดซ้าย
ผมนึกว่าเขาถนัดซ้ายมาตลอด
เขาถนัดซ้าย
อ๋อใช่ใช่ไหมเออเขาถนัดซ้ายปะผมเห็นเขา floater ซ้ายตลอดเลย
พี่ชายถนัดซ้าย
เออผมงงผมเห็นเขา floater ซ้ายตลอด
จ่ายพ่ายแล้วครับ
อ่ะบูอีกแล้วเหรอ
เอางี้ว่า
เปลี่ยนตัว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 
เอามาเดี๋ยวเสียสละให้
เตอร์พี่
ทำไมไม่ให้เบียร์เราไปบ้างไอ้แก๊ป
หมด หมดแล้วตอนนี้
สภาพตอนนี้ครับสภาพนักกีฬา
อ๋อ ต้องให้อ้นตำแหน่งไอ้อ้นนี่เอง ต้องให้อ้นต้องอ้นบอกมา
อ้นผู้ทอดทิ้งเพื่อนนะฮะ
ฮะ
อ้นสูงผู้ทอดทิ้งเพื่อนนะฮะอ๋ออ้นนี้นะคนละอ้นนะโอเค โอ้โหโอ้โห
เอานี่ปั๊บ
ดุดันไม่เกรงใจใครนี่ไง
โอ้โห
เพื่อนยิงดียิงดี
แค่4 แต้มเองเหรอแล้วยังนำแค่4 แต้มเหมือนเดิมเลย
นั่นน่ะสิ
ทำไมมันเดิมเป็น
แต้มมันไม่ขยับอ่ะ
ไอ้ มันไม่ให้แต้มเรารู้เปล่าวะ
แล้วมีการให้ชินยืนบังแต้มไหมนะ
เออไอชินแม่งเอ้ย
ไอชินยืนบังแต้ม
ชินยืนบังว่ะ
นั่นไง
เออไอ้เหี้ย
ไม่แต่ทีม
ว่า
เราเสียเยอะ
ทีมน้องมายิงได้น้องยิงได้ด้วย
จริงๆไม่เกี่ยว ทีมเราเสียเยอะ ส่งเสียเยอะ
ส่งเสีย
เสียเนี่ย
เป็นเด็กเสียเด็กป๋า
ใช่อ่ะเสียเลี้ยงดูเนี่ย
นะ นี่ ปั๊บปั๊บโอ้โหปั๊บ
นี่ว่าตูนกับพี่ออสมาก็คือแน่นอนอ่ะ
นี่
โอ้สวย
ปั๊บ
เอาแล้ว
โอ้ใช่ปั๊บโอ้โหใช่โอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับ
เฮ้ยเควินพุกเกอร์
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วห่างกันห่างแล้วห่างเกิน4แล้ว
จะรู้อ่ะ
เล่นทับตายแต่ไม่ขยับเลย
ตอนเราพี่ว่าเราก็ยิงกันได้หลายลูกนะ
พอดี
ได้
scoreboard มันเสียครับไม่ได้เสียปลั๊ก scoreboard เสีย
ว้าว
โอ้สวย
นี่โอ้ยเอาลอยอีกแล้ว
สวยปะ
สมกันใหญ่เอา
ไม่ลง
โอ้โห
โอ้สวย
ดี
ฟ้าเริ่มมืดแล้วอะ
สมมติจัด
แค่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นี่เราพูดนะ นี่ใช้รายการแล้วใช้โอ้โหใช้
ใจ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหใช้แม่งหล่อสุดๆเลยอ่ะ ทำไมถ่ายกล้องออกมารู้สึกมันเท่อย่างงี้วะ
ตัวนี้ถนัดมือซ้ายว่ะเฮ้ย
ผมยิงไง8 แต้มไม่มีใครถ่ายผมเลยวันนี้
นั่นดิ
นานๆได้ยิงลงทีนึง
แต่ตอนที่เราลงทำไมไม่มีใครถ่ายเรานะ
นั่นน่ะสิผมต้องทนไม่ไหวเนี่ยอ้นได้มาเนี่ย
ไม่ถ่ายผมมั่ง
นี่ไงเขามาไม่เหรอ
ไหน
คนละอ้น
อ๋อ
แฮ่
โอเค
คนละอ้น
อ้นปันใจ
ไป
เหมือนฝนจะตกเลยอะหรือว่าฟ้าเริ่มมืดแล้ววะ
มือจริงมาแล้วมืด
วิยา
ไป
หลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตายนะ
เขายิงมือขวาเห็นไหมยิงมือขวา
โอ้ย เออจริงว่ะพี่
เลซ้ายนะยิงขวา
มาสองมือ
ก็ปกตินะ
ไม่ปกติ
ปกติที่กันเลยซ้าย ยิงขวา
ไม่แต่ floater ผมกล้ายิงนะพี่
โฟเตอร์ก็ขวาไง
ใช่ใช่เพราะว่าผมก็วิ่งไปทางฝั่งซ้ายผมก็ยิงขวา
แต่เขา
ฮะ
พี่ชาย floater ซ้ายแต่เขายิงมือขวาเขาตอดข้อมือได้สองข้าง ผมสอดมือซ้ายไม่ถนัด
ไป
อ่ะซ้ายพี่เลนะ
ใจหนึ่ง
อ่ะขนาดเล
ไอ้เลียเข้าใจได้พี่แต่อันนี้เขา floater ไงพี่
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่
โยน
โอ้ยโยนเลยมาแล้ว
ลง
โอ้โหแก๊ป ไอ้เหี้ยแก๊ปกระโดดอีกแล้ว
โอ้โห
พี่ขยับแล้วขยับแล้วพยายามหนีแล้ว
พี่เวียไปแล้วพี่
ฮะ
พี่เวียถึงเวลาพี่แล้ว
ถึงเวลาแล้วบอกว่าอ้นออกมานะ
เออเปลี่ยนเพราะเล่นนานแล้ว
แต่รู้ไหม ผู้ชายเนี่ยหลังจากยิงไป
อะไรนะ
ฮะ
เฮ้ยไอ้ชัย
4-5 ลูกเนี่ยเหนื่อย
ไอ้ชัย
เออน้องมุกไม่เล่นเลยให้น้องเล่นดิน้องผู้หญิงเล่นบ้างดิ
เล่นเลยน้องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไข่มุกกับเจ๊
เออ
เจ๊ครับลงเลยครับ
เจ๊เดี๋ยวน้องสักคนนึงเตรียมตัวลงเลย
ลงเลยครับ
เปลี่ยนได้เลย
เจ๊เดี๋ยวน้องมุกกับคนนึงลงเลยเตรียมตัวเลย
ดูกองหน้าฝั่งเราสองคนเนี่ยครับเขาดูครับเขาไม่คุยกับเราแล้วเขาเหนื่อยแล้ว
ลงคนนึงใครก็ได้คนนึงมาเลยลงมายืนเลยมายืนเลยคนนึงใครก็ได้
กดดันกดดันไหนใคร
เดี๋ยวพี่เวียเข้าไปคู่กันเลยพี่
โอ๊ยจัดการโอ๊ยจัดการเลย ถ้าลองไม่ได้เล่นนะครับพระทาง
กำลังเดือดแล้วครับ
นี่
เดือด
โอ้ยไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วกำลังตึงกำลังตึงโอ้ย
เดือดแล้วนะ
มันสักพักแล้วตั้งแต่เซนเตอร์
ไอ้เก่งเขากำลังดีเขาเก่งกำลังดีเขา
ทำให้การทุกอย่าง
พี่เล้งเข้ากล้องนะ
เหลืออีกกี่นาทีเหลืออีกกี่นาที
3 นาทีลงได้สบายเลยนะ
ใช่
อืม
วิ่งกันเหนื่อยเลย
เ
10 วิยังลงได้พี่
จ๊บอกไข่มุกไปแทนนู้นเลยก็ได้พี่อ้นอ่ะแทนพี่อ้นอ่ะ
เออ แทนพี่อ้นอ่ะ
บอกไข่มุกลงมาเลยมาเล่นกับพี่
สั้น
เจ๊ให้เบียร์ให้ไข่มุกลงเลย
แทนพี่
ให้ไข่มุกลงแทนพี่อ้นอ่ะ
ลงเลยเจ้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายนี่อยู่
ถ่ายเขาเล่นนะ
กิจกรรมใช่ใช่ใช่
โอ้จัดเลยไม่รู้
อย่าดังลูกอย่าดัง
ใช่ใช่ ให้เขาเปลี่ยนกันหน่อยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนพี่อ้นเอ้า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่ให้มันเปลี่ยนให้ไม่ให้ไอ้ชายมันอยู่ใกล้อี
เปลี่ยน
เรียกชายไงวะ
เดี๋ยวเช็คก่อนเขายิงไปตะกี้เขาดูแหละ
พร้อมแล้ว
โอเคใช่ป่ะ
ไม่ให้น้องเล่น
ให้เขาเล่นบ้าง
ยิงเสร็จแล้วพร้อมออกเลยพี่
ไม่
อารมณ์แบบ
คนสูงอายุออกมานี่คือเช็คหัวใจก่อนไป
รอพี่อ้นนะเจ๊
จานโลนจาน
ได้แล้ว
เบียร์
เดี๋ยวให้เจ๊ไปบอกอ้นอ้นออกแล้ว
ทำไมพี่ไม่ยืนถ่ายอ่ะแล้วก็ยืนวิ่งตาม
เดี๋ยวให้เจ๊ไปบอกอ้นก่อนให้คนออก กองหน้าเราเปลี่ยนกองหน้า
เอาเจ๊
อุ้ยว่ะ
โอ้โหเจ๊ยืนจังหวะเจ๊ หลบมาก่อน
บอกเรียกกูมายืน
แล้วจังหวะเมื่อกี้ไปดีขึ้นเลยนะ โบ๊ะบะพอดีเลย
นี่ถ่ายวีดีโอเลยเหรอ
นี่ถ่ายไงถ่ายรูป
ก็อ้นไม่
ไอ้
หล่อๆ
อยู่
แก๊ปไก่ชาไอ้แก๊ปไก่ชาพี่ก้า
ด้วยนะโอ้โห
เป็นเกียรติมาก
ไอ้แก๊ปไก่ชา
ฮะ
อ้นไม่อยู่
ต่อย
ไปแล้ว
เอาปกติแก
คิดดูดิ
แต้ม
ถ่ายเหรอ
ลง
เอ้ย
ใช่
อุ้ยใส่คะแนนใส่คะแนน
ไอ้อ้วนถ่าย
ใส่คะแนนใส่คะแนน
โดนห่วงได้บวกหนึ่งเนี่ย
ว้าวโอ้โหฟาวด้วย
เล่นแรงมากแสดงบอกเลยอ่ะ
เอาบูออกมาไงแล้วเอาเจ้เข้าไปแทน
คนเนี้ยผมบอกเลยคนเนี้ย
พี่ใกล้พัดลมแรงมากเลย
ฮะ
พัดลมแรงมากเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมหมุนไม่เข้าเลย
นี่
โอ้ยปีกว่าง
ปีกว่างแล้วปีกว่างปั๊บไอ้แจ๊บไปมองโอ้โห โอ้โหอ้นสุดยอดจ่ายอ้าวโอ้ย
โอ้ยไอ้ป้าจ่ายให้ไข่มุก20 บาท
ส่งบิดแล้ว
สวย
โอ้โห
สวย
บูแข็งแกร่งบูแข็ง
บอกไว้เลยจัดการได้หมด
ไอ้นี่มันเก็บกด